นะคะ กลิ่นนี้ชื่อกลิ่นว่า Fleur de Peony ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมีลิ้นจี่ค่ะ Pomelo Pomelo ก็คือส้มโอนะคะ Mandarin Peony Cyclamen นะคะ Jasmine Musk Sandalwood แล้วก็ Ambroxan ค่ะสำหรับสาวๆท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบ Peony เป็นพิเศษ เราบอกเลยว่าต้องหลงรักกลิ่นนี้แน่นอน คือเขาเป็นกลิ่นลูกคุณหนูที่แท้ true เลย คือแบบว่าน่ารักมากๆค่ะ เขาเปิดมาด้วย peony สีชมพูที่หอมสดชื่น อมเปรี้ยวอ่อนๆของลิ้นจี่ แล้วก็แมนดารินนะคะ ผ่านไปสักประมาณ 5 นาทีค่ะ ความสดชื่น อมเปรี้ยวจะหายไป แต่ความหอมที่หลงเหลืออยู่ก็คือความหอมหวานของดอก peony สีชมพู ดอกใหญ่ที่หอมละมุน ซึ่งไม่มีความเขียวเลย มันคือดอก peony สี